ลองนึกภาพนะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ที่เบิกเรือถูกไหม สิ่งที่จะทำให้คน4คนเนี่ยล้มคนคนเดียวไม่ได้ก็คือต้องเป็น M100 ถูกไหมเพราะต้องวิ่งให้ไว แต่ระยะทางแค่นั้นน่ะ คนที่ไม่กิน M100 ก็สามารถวิ่งได้ถูกไหม
ขอโทษครับ
มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอที่คน4คนจะจัดการคนคนเดียวไม่ได้
รับผมไปเป็นพ่อของ
ทำอะไรเพื่อน
กำลังเคลียร์เรื่อง พอดีว่าเราโดนทำร้ายน่ะชัปเปอร์
โหเลือดเต็มตัวเลยโดนแรง
พี่ยอบมาแล้วพี่
น่าจะเป็นสนับมือ
โดนใครตี
ไม่รู้คนร้ายมือดี
คนร้ายมือดี นายมีโจทย์
เชิญค่ะ
โจทย์เหรอ ก็ จะมีไหมก็ไม่รู้ว่ามีไหม
พี่ทอยเล่าเรื่องทั้งหมดของเมื่อวานให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
เอาแล้วเรื่องเมื่อวานนี้
ใช่ครับ คือ เมื่อวานเนี่ย
หัวกระทิง
หัวกระทิงครับ
แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับผมอะ
ก็นั่นสิผมไม่รู้จักคุณไง
ก็เขาบอกว่า เขา บอกว่า เขาบอกพี่ทอยว่าเราไปจ้างเขามากระทืบเขา ไปจ้างเขาไปจ้าง
ใคร
กระทืบพี่ทอย
แล้วทำไมผมต้องไปจ้างคนอื่นมากระทืบคุณด้วยครับ
ก็ใช่ไงผมก็ยังไม่รู้จักคุณเลยใช่ไหมล่ะ
ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าคุณเป็นใคร
ผมก็ยังคิดอยู่ว่า คุณเนี่ยจะจ้างมาเก็บผมเพื่ออะไร
ถูกนั่นสิ
แต่คนใส่หัวกระทิงก็น้อยนะไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่หรอกที่ใส่หัวกระทิงประเทศเนี้ย
นั่นสิพี่ปาก็พูดถูก
ผมขอถามเลยได้ไหมทอย
ครับ
เพื่อนคุณอยู่ไหมที่อยู่ในเหตุการณ์อ่ะ
อยู่ครับ
เรียกมาหน่อยสิ เพราะว่าฟังจากคุณคนเดียวผมว่า
ซ่อนรามมานี่ซ่อนราม
แปลก
ๆคือตอนนี้เรากำลังจะสงสัย ไอ้หัวนี่ใช่ไหมเพราะเขามี หน้ากากหัวควายถูกป่ะครับ
ใช่ค่ะเขามีหลักฐานตรงกับทุกอย่างเลย
ผมว่าใช่ครับนิสัยแบบเนี้ยผมว่าชัวร์เลยชัดเจน
เดี๋ยวดิฟังก่อนสิฟังก่อนสิ อย่าเพิ่งสรุปสิ
ไม่ผมดูตรงแล้วผมรู้เลยไง
แล้วไอ้แปะก็มีเรือ
ไม่ร้องแล้วของดี
ถูกครับ
เชี่ยใคร
และความแค้นอ่ะความแค้นในการที่เขาจะทำมันคือเจตนาเขามาอยู่แล้วเว้ย ผมว่าชัดมาก
มันจะทำผมเลยไอ้เหี้ย
คนนี้แหละคือต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด
เดี๋ยวสิมึงยังไม่ได้ฟังอะไรมึงฟังแค่นี้สรุปแล้วเหรอว่าเป็นกูเนี่ย ฮะ
ไม่รู้อะผม
มึงแค้นปะเนี่ย
ว่าใช่ไม่แค้นครับไม่แค้นครับผมไม่ใช่ขี้แค้นครับโทษที
MSX สีเหลือง
MX สีเหลืองค่ะ
โอ้
คุณโทมัสก็มี
ชัดมากอะอะไรนะ
มีไหมคะ
ครับแต่
คือ MSX นะผมบอกเลยมีผมไทนี่แปะมีคนละคัน
แล้วรถที่น้องมันสีอะไรเหรอ สี
ผมสีแดงไทนี่สีอะไรของมึงอะ
อยู่กาลันค่ะสีฟ้า
อ่าฮะของคนเนี้ยสีอะไร
ของผมสีแดงครับอยู่ที่น้อง
อ่าฮะ
อยู่มาตั้งแต่ตอนประมูลแล้วครับไม่ได้อยู่ที่ผมเลย
แล้วเมื่อวานเนี้ย MSX สีเหลืองของคุณแปะกอก็อยู่ที่พาวด้วย
โอ้ชัดมากเลยครับชัดมากผมได้กลิ่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมขอให้เพื่อนเข้ามาก่อนนะ
ดูดิยื้อเวลาครับผมรู้
ผมไม่ยื้อ
คดีความนี้มันได้ขายไปนานแล้วครับจริง
ๆคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์เป็นไงเพราะว่า
คือเล่นละครตลบหลังตลบ
ผมฟังเขาเล่าอ่ะ
ผมชอบ
ผมว่ามันมีกลิ่นแปลก
ๆใช่กลิ่นแปลกๆกลิ่นมึงแปลก
ๆพวกมึงอคติปะเนี่ย
อคติทำไมครับนิสัยชั่วๆของคุณมันก็ติดตัวคุณมาตั้งนานแล้วนี่
ใช่ใครๆก็รู้ว่ามึงมันชั่วมันเลว
ใช่ครับถูก ครับ
That's right.
ใช่
แสดงว่าอ๋อเพื่อนของคุณก็ได้ต่อสู้กับคนร้ายใช่ไหมถ้างั้น
ใช่แต่คนร้ายน่าจะมีของเยอะก็เลย
เพื่อนของคุณกี่คนครับ
ใช่เรื่องของเราไหม
น่าจะ4 คนนะ
4 คนกับคนคนเดียว
ก็เขาวิ่งหนีครับให้ทำไงครับ
ของมันเยอะหรือเปล่ามีทั้งหัวร้อนยาปั๊มเบ็ดกู
ใช่แล้วของมันเยอะด้วย
ลองนึกภาพนะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้ที่เบิกเรือถูกไหมสิ่งที่จะทำให้คน4 คนเนี่ยล้มคนคนเดียวไม่ได้ก็คือต้องเป็น M100 ถูกไหมเพราะต้องวิ่งให้ไวแต่ระยะทางแค่นั้นน่ะคนที่ไม่กิน M100 ก็สามารถวิ่งได้ถูกไหม
ขอโทษครับ
มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอที่คน4 คนจะจัดการคนคนเดียวไม่ได้
รับผมไปเป็นพ่อของลูกไหมครับ
เพราะมึงรอดมาได้หรือเปล่า
ถูกครับถูกผมว่างั้นแหละถูกใช่เลยใช่เลยใช่เลยพี่ใช่ครับใช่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 
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะต่อให้จะวิ่งไม่ทันคนร้ายตอนที่เป็นเบิกเรือแต่ทำไมไม่ถ่ายรูปเรือไว้ครับทำไมถึงไม่มีรูปเรือแล้วรูปคนร้ายไปเลยอ่ะ
ทำไมต้องดิ้นด้วยล่ะครับเอ้า
ใช้ขนาดนี้แล้วมึงยังจะดิ้นอีกเหรอ
จะดิ้นทำไมล่ะคือมันดิ้นไป
มีหน้าก
กูก็แค่สงสัยว่าทำไมรูปคดีมันเป็นแบบนี้มันดูชัดเจนเจาะจงยังไงไม่รู้แปลก
ๆมันชัดเจนครับ
มันชัดเจน
อยู่แล้วเพราะว่าคุณทำอะไรไม่โดยไม่รอบคอบ
ก็คือเพื่อนผมอ่ะมันมารักษาผมแล้วผมตื่นขึ้นมาผมก็เห็นเรือกำลังขี่ออกไปแล้วอ่ะ
คุณทอยฟังผมคุณทอยฟังอยู่ไหมครับ
ฟังอยู่ครับ
ผมว่าคดีเนี้ยมันได้แตกเรียบร้อยแล้วครับ
มากระหลัดกี่คน
ถ้าไม่ใช่แปะกอมันไม่มีคนอื่นแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เอาเขาสอบปากคำที่โรงพยาบาลเถอะครับ
ไม่โรงพัก
ใช่พัก
โรง โรงพักครับโรงพัก
ไม่โทมัสผมกำลังจะสื่อว่า
เขินแบบนี้ครับผมเขินแบบนี้
จริง ๆ แล้วเนี่ย
พี่โทมัสก็รั่วไปแล้วบางที
อาจจะแค่สร้างเรื่องขึ้นมาแล้วก็โยนความผิดให้โทมัสหรือเปล่า
มึงจะดิ้นไปไหนไอ้แปะหลักฐานชัดขนาดนี้ ยอมรับมาเถอะ
ชัดอะไรเพื่อน แค่เรื่องรถเหรอ
FSX เรือหัวทิงมึงมี3อย่าง
เรือกูเหรอลำนั้นอะ ใครไม่มีเรือบ้างวะประเทศเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาเบิกเขาซื้อเจ็ตสกีกันไหม
ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ แล้วเรือแบบไหนเหรอ สีอะไรรู้ปะมีข้อมูลไหม
ผม
ดิ้นอย่างเดียวเลย
ที่ผมตื่นขึ้นมานะ ผมจำสีเรือไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเป็นเรือแบบเดียวกับขนม
อ่ะโอเค ผมจำคำพูดนี้ได้ว่าคุณบอกเมื่อวานว่าเป็นเรือแบบเดียวกับขนมถูกไหม
ใช่
เป็นไรหรือเปล่าครับขอโทษ
แล้วขนมเป็นเรือแบบไหนเหรอ
ค่ะไม่เป็นไร
ผมรับปล่อยเงินกู้20%นะครับ
สปีดโบ๊ทไงคะ
สปีดโบ๊ท
คุณลองไปนั่นไหมอ่ะไปเบิกเรือปะล่ะ
เออมึงกล้าเบิกเรือหรือเปล่า
ก่อนที่ผมจะไปเบิกผมอยากรู้ว่าสีเรือที่คุณเห็นนะสีอะไร
บนมาสีเรือซะงั้น
เอ้า
แทนที่จะเบิกก็แค่นั้นแหละ
แทนที่คุณจะบอกก่อนว่า
ไม่
เรือเป็นยังไง
มันเปลี่ยนสีไม่ได้
เออ คุณก็บอกมาก่อนสิ เดี๋ยวคุณก็มาใส่หาว่าผมเป็นเรือคันนี้อีกอะ อยู่กันตั้งหลายคนจะไม่ได้เหรอ
จริงๆมันก็น่าอยู่หลายคนก็น่าจะจำสีเรือได้
นั่นสิ วิ่งตามๆไปด้วย แต่ไม่จำสีเรือแปลกๆไหมล่ะ หรือเพราะว่าไม่รู้ว่าผมใช้เรือสีอะไร
เรือมัน random color ป่ะครับ
ไม่ครับ มัน save สีครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นก็น่าจะเป็นลายคลามๆน้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ไหมครับ
น่าจะคลามๆนะครับ
โอเค แล้วเมื่อวานที่ทอยบอกว่าเรือเป็นเหมือนของขนมหวานใช่ไหม
ใช่ใช่
รุ่นเดียวกันใช่ไหมโอเค งั้นผมกับขนมหวานไปเบิกเรือกัน
แล้วไอจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรไทม์ไลน์ที่ไออยู่เกาะกับอยู่ในเมือง
ผมไม่ได้สงสัยคุณ
ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว
ผมแค่อยากรู้ว่าที่พวกเขาบอกว่าเป็นเรือแบบนั้นน่ะ มันเป็นเรือของผมจริงหรือเปล่า ผมไม่ได้สงสัยคุณ
เป็นเรือขนม
อ๋อจะดู
ก็บอกว่าไม่ได้
รูปทรงของเรือที่ขนมไงว่าเออที่หน้าตามันเหมือนกันจริงไหมแล้วเป็นสีที่พูดมาหรือเปล่าประมาณนั้นใช่ไหมพี่แปะ
อืม
โอเค
มึงเงียบๆเถอะเพื่อน
อุ้ย
เราถูกเท้าอีกละ
ก็ไปเบิกพร้อมกันกูจะซื้อตอนไหนเพื่อน เงียบเถอะ
ก็ดูเงินในตัวไอ้แปะก็ได้ มันต้องกดเงินไปด้วยปะเวลาซื้อเบอร์
พี่แปะกอพี่แปะกอหนูมีอะไรจะบอก
ครับไข่ดาว
ดูหนูดูหนู
เขาคุยธุระกันอยู่
ที่สนับแล้ว
ดีใจด้วยไข่ดาว
หนูตีครั้งเดียว แต่ว่าก่อนหน้านั้นตีไป11ชุดพร้อมกัน
ประเทศมันไม่เหลือพี่
คนมันจะติดครั้งเดียวมันก็ติดจริง
ดีใจด้วยนะ แต่ตอนนี้พี่ลำบากว่ะ
งั้น ไปดูเรือกันเลยไหมคะ
ไปก็ได้ครับไป
สีครามแล้วก็สีครามน้ำเงินแล้วก็เหมือนขนมใช่ไหม
ว่าง
รูปทรง
แต่ว่าเรือผมอยู่ที่พาวนะ
อะไรนะ
เรือมีอยู่ที่พาวด้วยเหรอ
กูไปมาแล้วเพื่อน
เรือไง
เมื่อวานนี้ไม่ไปหาแล้วมันไม่มีในกระดาษเรือ
พี่แทนนี่หนูไปกับพี่แทนนี่ได้หรือเปล่า
ได้
เอายาก็ได้
พีเตอร์มันไม่ยอมเลี้ยงหนู ไอ้ไหน